ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มีคณะรองสารพันยะครับ
นะโม
ในช่วงที่
ตัสสะ ภะคะวะโต
พระสงฆ์มารับบิณฑบาตจากญาติโยม
อะระหะโต
ในวัน พระเจ้าเปิดโลก
สัมมา
ตอนนี้พระ
สัมพุทธัสสะ
กำลัง
นะ
เดินลงมาจาก
โม ตัสสะ
หอพระ
ภะ
หลวงพ่อโต
คะ วะโต
โคตมะครับ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สวยงามหลายครับ
พุทธองค์เปิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพระมารดา
สารพันเกี่ยวกับ
พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา
ประวัติของพระพุทธเจ้า
อยู่ที่เมืองอินทา
ที่ เสด็จลงมา
จันดา
หลังจากที่ไปโปรด
วดึง พอมาถึงแท่นศิลา
พุทธมารดาที่สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่สอง
ในปราสาทของพระอินทา มวลหมู่เทพบุตรเทวดา หลั่งไหลลงมา
มี รถ พระพุท
ตั้งหลายแสนโกฏ
ธเจ้า เสด็จ
แล้วก็โปรดแสดงธรรมเทศนา
นำหน้าครับ
ส่วนพระมารดายังอยู่ชั้นดุสิต พระองค์คิดต่อพระมารดา พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทาจันดาวดึงส์ พอมาถึงตอนนี้รอก่อน กลับมาย้อนก่อนต่อสรพัน อาจารย์ที่แต่งก่อนให้ฉันแต่งก่อนสรพันเรื่องโปรดพระมารดา เวลาผ่านมาพบไกลมาก3 เดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขี90 วันพอด
ที่วัดกุตก้า
ีวันภาว
บ้านกุตก้า
นา ออกพรรษาแล้วนะครับพระเจ้าค่ะ
ตำบลสร้างถ่อครับ
ถึงวันเวลา
งานตักบาตรเทโวโรหณะ
ทำบุญร่วมกัน
เป็นที่
พุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว
เคารพศรัทธามากครับ สวยงามมากครับ
โอ้โห พระองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ในโลกา พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แก้ การแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ โปรดเปลื้องให้สำเร็จความประสงค์องศากายวงศ์ในองค์โลกา
เจดีย์งามหลายครับน่าเลื่อมใสศรัทธา
มองเห็นพระจันทร์วันสว่าง
สำหรับ
สวยไม่จางเหมือนกลางพระองค์
พี่น้อง พุทธศาสนิกชนเฮา
อาสาฬหะวันนี้สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา มีดังน้ำเป็นวันพระองค์เกิด แสนละเมอ รอยพ้องมา จากว่าทีนี้แหละเป็นหลักฐานให้เราพบเหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร สนใจที่พวกเราได้ยิน
มีพี่น้องชาวพุทธเฮาหลายครับ
จงคำนึงชาติก่อนเคยทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยนักหนา
ครับครับ
เป็นเพราะบุญ
ไอ้แก้ว
ให้เราสุขสำราญเถิด
งาม ตักบาตรครับ
พุทธังโพธมารดา พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา อยู่ที่เมืองอินทราชั้นดาวดึงส์ พอมาถึงแท่นศิลา ไกลปราสาทของพระอินทรา มวลหมู่เทพบุตรเทวดา หลั่งไหลลงมาตั้งหลายแสนโก แล้วทรงโปรดแสดงธรรมเทศนา ส่วนพระมารดายังอยู่ชั้นดุสิต พระองค์คิดรอพระมารดา พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทราชั้นดาวดึงส์ พอมาถึงตอนนี้รอก่อน กลับมาย้อนก่อนต่อสารพัน อาจารย์ที่แต่งก่อนให้ชัดแต่งก่อนสารพันเรื่องโปรดพระมารดา เวลา
ภาพที่สวยงามหลายครับ
ผ่านมาพบไตรมาส 3 เดือนไม่ขาดบัดนี้พอดี
เลื่อมใสศรัทธาของ
พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขี
พี่น้องบ้านเฮาครับ
90 วันพอดีวันปวารณา ออกพรรษาแล้วนะพระเจ้าค่ะ ถึงวันเวลามาทำบุญร่วมกัน พุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โห พุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสงล้ำเลิศอยู่ใน
พระคุณเจ้ามา หมดทั้งตำบลครับเป็นงาน
โลกา พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา
ของ ตำบลครับมาจัดที่กุตกา
เพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม
รวมกัน พระคุณเจ้า มาครบทุก
ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง
รูปครับ
การแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ โปรดช่วยให้สำเร็จความประสงค์องศากายองค์ได้ลงเถิดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนนางพระองค์ อาสาฬหะวันนี้สมหวังพระองค์เทศให้ฟัง กิจกรรมนาเป็นวัน
มาจาก
พระองค์
สังทอ
แสง
พร้อมกันครับทั้งหมดมีแม่แก้ว มีแม่ยัดกับ
ปัญจ
สุภาพร
วัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐาน
มี คุณครูดาวครับ
ได้
ครูมาลีแล้วก็มี
พระกาย
ยายจิครับหนูปานสมสุข
กุศลใด ที่พวกท่านได้
มาทำบุญตักบาตรเทโวครับ
ทำบุญ
โอเค งามหลายครับงามหลาย
รวยก็ยิ่งรวยนักหนาเป็นพระบุญนำพาให้เราสุขสำ
ท่านพ่อผู้ใหญ่มีหยังสิบอกบ่น้อยอยู่ในคลิป
อ๋อครับ มื้อนี้เป็นมื้อทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้อง ทั้งผู้นำนะครับโดยการนำของผู้นำนะครับทั้ง17หมู่นะครับตักบาตรเทโวนะครับก็สิ่งของที่พี่น้องได้ร่วมตักบาตรนะครับก็ได้ไปซอยผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ครับ
หรือเป็นต้นทุน กองทุนเทียนนะครับอำเภอนะครับหรือกองทุนนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ
ครับ
เฮ็ดเป็นประจำนะครับของชาวบ้านกุตกา
เฮ็ดมา
ครับเป็นมา
ทุกปีบ่ครับ
ครับเป็นมาทุกปีครับ เป็นการร่วมมือจากพี่จากน้องครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับทุกท่านทุกฝ่ายครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา
องค์ขึ้นไปจำพรรษา
ครับขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม
จันทรา